น้องปลาขะแยงที่เราแปรรูปส่งออกอะของเสียทั้งล็อตเลยล้านกว่าบาท
จริงไหมนี่ เป็นล้านเลยเหรอ แล้วห้องเย็นเขาว่าไงอะ
พี่ก็กำลังคุยอยู่แต่ล็อตสองเนี่ยจะหาที่เก็บยังไงไม่ให้ของเสียอีกอะตอนเนี้ย
อันนี้สำคัญเลยนะพี่มอส ถ้าเลือกคลังสินค้าไซโล หรือห้องเย็นที่ไม่ตรวจสอบเสี่ยงของเสียเป็นล้านอีก หรือถ้าเขาไม่รับผิดชอบซวยเลยนะพี่มอส
เราจะรู้ได้ไงว่าเจ้าไหนไว้ใจได้
ง่ายมาก น้องไปศึกษามาเผื่อละ ต้องเลือกที่ที่มีใบอนุญาตจากกรมการค้าภายใน เพราะกรมเขาจะคอยกำกับดูแลตรวจสอบมาตรฐานความปลอดภัย และเป็นผู้ออกใบอนุญาตประกอบกิจการเหล่านี้ด้วย เห็นคลังไหนที่มีการรับรองจากทางกรมการค้าภายในก็สบายใจหายห่วง
เออฟังดูเข้าท่านะ
ใช่ win-win ทั้งคู่ด้วย เพราะถ้าสำหรับคนทำธุรกิจนะ ถ้ามีการรับรองการันตีมาตรฐาน เราทำกิจการถูกต้องตามกฎหมาย ไม่เสี่ยงถูกสั่งปิด กิจการดูมีความน่าเชื่อถือ เป็นมืออาชีพ ลูกค้าก็มั่นใจ แถมรัฐยังเข้ามาช่วย เข้ามาสนับสนุนช่วยพัฒนา ให้เราเข้ามาแข่งขันในตลาดได้ด้วย
แล้วผู้ฝากอย่างเราล่ะ
ผู้ฝากแบบเราก็มั่นใจได้ว่าถูกกฎหมาย ได้รับความคุ้มครอง และของที่เอาไปฝากปลอดภัย ตรวจสอบได้ ลดความเสี่ยงสูญหาย งานเนี้ย win-win ทั้งสองฝ่าย
โอเคแบบเนี้ยก่อนฝากสินค้าพี่ต้องเช็คให้ดีแล้ว
ถูกต้องเก็บของได้มั่นใจ ปลอดภัยมีมาตรฐาน ธุรกิจไปได้สวยแน่นอนพี่มอส
โอเคเดี๋ยวพี่ไปศึกษาก่อนจะได้ไม่พลาดเอ๊ะว่าแต่ไปที่ไหนนะ
นี่ไงกรมการค้าภายในจะเว็บหรือเพจก็ไปดูโลด
เฮ้ยเลิศอ่ะไปแยกย้ายหน้าที่ทำงาน